ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะอ่าสำหรับสาวๆหรือว่าสาวๆท่านใดที่มีอายุมากขึ้นหรือว่าเขาอ่าก็เอิ้นว่าเขาเลขหาแล้วเนาะค่ะก็จะเป็นที่แบบว่า ร่างกายของเฮานี่จะเผาผลาญบ่ได้คือแบบสมัยที่เฮายังเป็นสาวน้อยๆอยู่เนาะค่ะเพราะว่าง่ายๆซะเฮากินอีหยังนิดๆหน่อยๆสิก็เฮ็ดให้เฮาอ้วนเฮ็ดให้เฮาโยโย่เนาะค่ะเพราะว่าระบบขับถ่ายเฮาจะบ่ดีคือสมัยที่เฮาเป็นสาวๆอยู่เด้เนาะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้สาวๆที่มีอายุห้าสิบอัพขึ้นไปเนาะค่ะเนี่ยให้มาดูแลเจ้าตัวของเนาะค่ะก็คือว่าง่ายๆซะออกกำลังกายแบบขยับเขยื้อนร่างกายเจ้าของเนาะค่ะก็คือ อ่า บ่ต้องหักโหมหลายปานนั้นเนาะค่ะมื้อนึงก็ออกสักสิบห้านาทีเนาะค่ะก็ ออกเบาๆเนาะค่ะแต่ก็ขอให้มีเหงื่อเนาะค่ะก็เดินเนาะค่ะจักสิบห้านาทีอีกอย่างหนึ่งว่าง่ายๆซะเวลาพักผ่อนนอนสิก็มันหลับสบายดีเนาะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้มาเบิ่งออกกำลังกายกันเนาะ